ผมจะฉีดอยู่ประมาณ
อ๋อ
ฉีดยาไม่ค่อยจะฉีดทีฮะตั้งแต่ใช้แมกมานี่เลยตอนหนึ่งรอบใบจะใช้อยู่ประมาณ2 รอบ
อ๋อก็คือ 45 วันนะ
ต่อหนึ่งรอบใบ ใช่ฮะ15 วันเพราะว่าหนึ่งรอบใบมันก็45 วัน
ครับ
ก็สองรอบก็พอดี30 วัน
เออแต่นี่รอบไป45ก็ฉีดที
ใช่ฮะ
ฉีดสองรอบ
ฉีดสองรอบ
แต่มันก็ไม่มีฉีดห่างอย่างนี้ก็ไม่มีเพลี้ยมากวนนะ
ไม่มีฮะ
เพราะเดินเข้ามาในสวนนี่เงียบเลย
<laughs>
แต่ใบสวยมาก
ครับ
อันนี้ใบเขียวใบเงาใบดำเลย
เนี่ยจากเนี่ยต้นเนี้ย จากว่าเป็นก้านธูปเนี่ย
ไหนมีต้นเป็นก้านธูปด้วยเหรอ
ในครับ
เนี่ยฮะสองต้นเนี่ย
โอ้นี่มันใบเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยเหรอก้านธูป
เนี่ยฮะ
โอ้ย
เนี่ยใช้แมกมาลาวาไปสองรอบ
โอ้โหไม่เห็นร่องรอยเลยอ่ะ
มันไม่มีร่องมีรอยการของก้านธูปเลยนะไม่มีแต่จะติดลูก
เนี่ย มันก็เริ่มที่แรกก็จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่
ต้นนี้มีรอยนิดนึง
มีร่องรอยอยู่ฮะ
อ๋อตอนแรกก็จะเป็นเหมือนปลายนี่นะ
ใช่ครับเนี่ยเราเคยใช้แล้วก็หาย
อืม
เนี่ยทางนั้นน่ะเนี่ยโซนเนี้ยทั้งโซนเลยฮะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นก้านธูปมาก่อน
ใช่ครับ
ทั้งสวนนี่ใบเขียวเหมือนกันหมดเลยเนี่ยใบดำเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้ทั้งแปลงไม่มีก้านธูปแล้วนะ
ใช่ครับ หาย
หายหมดเลย
หมดเลย
แล้วใบกลับมาสวย
ใช่ครับ
เนี่ยทำใบดีๆได้ลูกอีกนะนี่แปลงนี้ก็ฉีดมากี่รอบนะพี่
สองรอบฮะต่อหนึ่งรอบใบนะจะชุดนี้ก็น่าจะ นั่นน้ำได้แล้ว ให้อากาศได้
เนี่ยสองต้นสามต้นมีแต่ต้นใบดำๆเลยเนี่ย โอ้ย ที่กว่ามันจะได้ใบดำแบบนี้มันครั้งแรกที่ฉีดไปมันจะเห็นออกมาใบดำแบบนี้ไหม
มัน
อยู่ประมาณ5 ถึง 7 วันก็เห็นแล้วฮะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ก็จากใบมันเริ่มใบสีเหลืองๆอย่างเงี้ย ใบจะอมใบตองอ่อนเงี้ยอยู่ประมาณ7 วัน5 วัน7 วันก็จะเป็นดำเงา
ก็จะกลายมาเป็นฝั่งนี้
ใช่ครับ
แค่7 วัน8 วันเองเหรอ
ใช่ฮะ
ทำไมมันเร็วจังอะ
เขา ก็ ยังไงตั้งแต่ใช้ของมาก่อนนี่แหละแมกมาลาวานี่นะฮะ
ที่เห็นผลเร็วขนาด
ที่เห็นผลได้เร็ว
เหรอ
ใช่ครับ
เออ โอ้โหใบมันดำมันเขียวดูสิ เนี่ยนะ7 วันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เลย
เนี่ยใบมันออกมันต่อไม่หยุดอ่ะ
อ๋อเนี่ยนะที่ว่ามันต่อใบอ่อน
ใช่
เนี่ย ออกแบบนี้ไม่หยุดเลย
ใช่ครับ
โอ้เป็นอย่างนี้ทั้งสวน ก็ดีมากไม่ดูแล้วไม่ต้องดูแลมากนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลด้วย
ไม่ต้องพ่นยาบ่อยไม่ต้องพ่นยานั่นเราก็พ่นยาตามเวลาตามช่วง
รู้สึกว่าตั้งแต่มาใช้แมกมาลาวาในการดูแลทุเรียนง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายขึ้นนะ
ประหยัดด้วยเนาะ
ก็ ด้วย ตัวแมลงแล้วก็ พวก อาหารเสริมอะไรนี้เราก็ไม่ต้องใช้เราใช้แค่คู่นี้เรา ก็ถือว่าคุ้มแล้วอ่ะ
เหลืออาหารเสริมที่เคยใช้ก็ไม่ใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วฮะ
อาหารเสริมเมื่อก่อนที่ใช้พวกอะไรบ้าง
ก็ทุกอย่างฮะพวกปุ๋ยเกล็ดพวกสาหร่ายพวกอะไรทุกอย่าง
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนนี้พ่นหนึ่งเติมอาหารเสริมรอบละหลายตัว
ใช่ครับ
แล้วยาฆ่าแมลงอะครับ
ยาก็แรงยาฆ่าแมลงก็เกือบทุกตัวแหละพี่แล้วแต่ว่ามันจะอะไรตัวไหนจะเข้า
จัดเต็มเลย
จัดเต็ม
แต่ทุกวันนี้ใช้อะไรบ้างทุกวันนี้
ก็ใช้แมกมาลาวาแล้วก็มียาฆ่าแมลงนิดหน่อย
แค่นั้นเอง
จากผสมอยู่200-300 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตรเนี้ยเราก็ลดเหลือแค่100
ครับ
ซีซี
ยานั่นเหรอ
ใช่ฮะ
ลดยาลงอีก
ลดเกินครึ่งอ่ะ
โอ้แต่ก็ยังได้ผล
ยังได้ผลอยู่ฮะ
แล้วได้ผลดีด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
และพวกอาหารเสริมนี่ไม่ใช้เลยตั้งแต่มีลาวามาเนี่ย
ก็ใช้บ้างแต่ว่า ตัวส่วนใหญ่ผมจะใช้แต่ลาวา
อืม
มันก็ใช้ช่วง ตามเวลาของแต่ว่าเราจะผสมกันอยู่กับลาวา
อืม
อ๋อลาวาเป็นหลักแมกมาลาวาเป็นหลัก
ใช่ฮะแมกมากับลาวาเป็นหลัก
อืม ยาฆ่าแมลงเราก็จะเปลี่ยนไปตามชนิดเพลี้ยชนิด
ใช่ฮะ
โรคที่มา
ใช่ครับ
อืม และปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆแล้วก็ <coughs> น้อยลงแล้วไม่แทบไม่ใช้แล้ว
ใช่ครับ
เอาลาวาเป็นหลักเหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ได้เยอะฮะ
ไม่น่าพี่ถึงบอกว่ามันประหยัด
ได้เยอะมาก
มีบางคนเขาบอกว่าแพงผมก็เลยถามพี่ว่าผู้ใช้
มันไม่แพงหรอกครับเพราะว่าเรามาคำนวณแล้ว จากพ่นยาเดือนหนึ่ง3 หน4 หนแต่นี่เราแค่พ่นแค่เดือนละ2 หนเงี้ย
อืม
มันก็ประหยัด
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
และยาก็ใส่น้อยอีก
ใช่ฮะ
โอ้ยประหยัดทั้งค่าแรงประหยัดทั้งค่ายา
แล้วใบก็สวยขึ้น
ใช่ใบสวยขึ้นใบ เขาจะเงา
สวยกว่าเมื่อก่อนนี่ไม่ใบเนี่ย
ใช่ แต่ก่อนมันจะเป็นใบแบบเนี้ยแล้วตั้งแต่ใช้แมกมาลาวามามันก็จะมาเป็นใบแบบนี้หมดเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนใบ
ไอ้ปลายไม่ไหม้เนี่ยมันเป็นกันเยอะมันเกิดจากอะไรพี่
เป็นไม่ไหมอย่างนี้แล้วเมื่อก่อนนี่เนี่ย
บางคนเขาก็ ตอนที่ว่ามันมีลูกอ่ะเขาก็เรียกอะไร เขาเรียก sunburn อะไรเนี่ย มันก็ บางคนก็ว่าเป็นลา
อืม อืม
แต่เนี่ยพอมาใช้แมกมาลาวาแล้วใช่ฮะมันก็เป็นเนี่ยแล้วก็มามันก็หายไป
ก็เป็นกันเยอะนะ อืม โหแล้วใบสวยแล้วใบเงาเลยเนี่ย
ใช่ นี่พ่นแค่2 หนนะ
อืม
อืม
โอ้โห สุดยอดเลย
ดีไหมได้ใช้ตัวนี้นี่
ดีครับ
ก่อนที่จะใช้คิดลังเลไหมตอนนั้นคิดยังไงถึงเอาไปใช้เอาไปเจอที่ไหน
ก็เพื่อนๆเขาบอกแนะนำมาก็เลย แล้วก็ดูใน YouTube มั่งดูใน นี่มั่งแล้วก็
เพื่อนเขาแนะนำครั้งแรกคิดยังไง
คงก็คิดว่าคงจะเหมือนยาทั่วไปแหละ
เออใช้มาเยอะอะเนาะ
ใช่ฮะ
7 ปีนี่ใช้มาเยอะนะ
ใช่มาเยอะครับ
เยอะดิ
พิสูจน์มาเยอะ
ใช่ฮะ
เจ็บมาก็เยอะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนยาทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ตอนแรกๆแล้วพอ
ตอนแรกเราก็นึกว่าเหมือนยาทั่วไปแหละ
แต่พอมันลองมันแตกต่างยังไงล่ะ
เออ
มันแตกต่างกันเยอะเลยฮะ
เหรอ
อืม
แต่ว่าผมเห็นใบเนี่ยมันก็แต่น่าจะแตกต่างนะใบขนาดนี้นี่ ใบสวยใบเนี่ยทุก ต้นทุกอันนี้เลย
ใช่ฮะพร้อมกันหมดทุกต้นอ่ะ
มีใบดำดีขนาดนี้มีคนมาถามไหมว่าใช้อะไร
เริ่ม ก็เขาก็มีมั่งบางคนเขาก็มีสูตรของเขาเนาะ
อ่าแต่ละแปลงเขา
เออ
ใช่แต่ละแปลงเขาก็มีสูตรของเขา
ก็จะมีสูตรของเขา อ่าฮะ
เขามีตัวยาของเขา
ครับ
เออ
ใช่ฮะ
อืมใช่
เพราะว่า อยู่ที่ว่าคนเปิดใจจะใช้ตัวไหน
ใช่ใช่อันนี้จริงครับ
อ่าฮะ เออ
ใช่ฮะ
แต่ว่า
แต่สำหรับที่สวนนี่ก็นี่แหละ แมกมากับลาวานี่แหละ
ไม่ผิดหวังเนาะ
อืม
ใช่ฮะ
อืม โอเคเยี่ยมเลย
โอ้เป็นใบอย่างนี้นะแล้วพี่จะลองสังเกตดูนะเวลามันออกดอกติดลูกจนกระทั่งตัดแล้วใบพี่จะไม่โทรม
ครับ
เพราะผมไปเห็นมา ทุกสวนที่ผมเข้าไปมันติดลูกปีที่แล้วปีนี้แหละที่ผมไปดูไม่มีต้นไหนใบโทรมเลย
ใช่ฮะ
เหมือนของป้ายิ่งไง
อ่าเพราะผมไปทำให้เขาเหมือนกันผมก็ยิง
อืม
เอ้าเหรอพี่ก็รู้จักป้ายิ่ง
ใช่ครับ รู้จักฮะ
อืม
แล้วไปทำเขาป้ายิ่งเห็นเขาป้ายิ่งเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็นั่นแหละผมได้มาจากป้ายิ่งนั่นแหละ
เหรอ
อืม
เขาบอกเขาแนะนำมา
ครับ ครับ
เหรอ
ที่แรกก็ไม่เชื่อเขาเหมือนกันนะ
อ๋อ
เออเขาให้ทดลองใช้ก็เลยเอามาใช้
อ่า
ก็เพื่อทดลองใช้แล้วก็เป็นแบบนี้แหละฮะ
ทุกวันนี้ซื้อยกลังเลย
อ่าใช่ครับ
จากไม่เชื่อนี่นะ
โอ้สุดยอดเลย
จากไม่เชื่อจากเหมือนยาทั่วไปปัจจุบันนี้ยกลังแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
มันคุ้มอ่ะเนาะ
คุ้มกว่ากันเยอะเลยฮะ
ครับ
ก็อยู่ที่ใครเขาจะเชื่อไม่เชื่อเนาะอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่จริงแต่มันต้องลอง
มันต้อง คนสวนต้องทดลองใช้เอง
ใช่
เออ
พอลองแล้วเห็นผลนี่ก็โอ้ใช้ยาว
ใช่เพราะว่า ถ้าเขาคิดว่าเขาใช้แล้วดีเขาก็ มันก็
ก็ดีอ่ะ
ก็ดีแล้วก็ผลผลิตก็ดี
ๆอ่า
ลดต้นทุน
ครับ
อืมแต่ตรงนี้ปัญหาใหญ่เลยนะ
ใช่ฮะ
ถ้าใครคิดได้ปัญหาใหญ่นะ
ใช่ถ้าใครลดต้นทุนได้ก็ มันลดปัญหาที่ว่าเราไม่ต้องไปหาอาหารอีกหลายตัว
กำไร เออ
แล้วมันสะดวกสบายตรงที่ว่าไม่ต้องผสม มากตัว
เออ
ไม่งั้นเอาคนละสี่ห้าขวดมาผสมในถังเดียวกันเนี้ย
ลืม
ลืมไอ้นี่แค่สองตัว
อืม
แมกมากับลาวาสองตัวก็ใช้ได้ละ
เออไหนตัวหนึ่ง นี่ลาวาตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยนะลาวาตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่ฮะ
ครับ
ไม่ต้องผสมเยอะนี่ก็มันก็ดีตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญซื้อเยอะหลายขวดขวดละหลายร้อยด้วยนะของป้ายิ่งจากโสมโสม
สมโซม
พี่เห็นตั้งแต่ตอนแรกไม่เขาป้ายิ่งนะ
เห็นฮะเพราะว่าผมไปทำต้นทำอะไรเขา
อ๋อตั้งแต่โสมๆเลย
ตั้งแต่โสมๆยังคิดว่าโอ้ปีนี้คงไม่ได้ลูกแน่
ปีแรกๆนะที่ไปเห็น
อ่า
ใช่ฮะ
โทรมๆนะ
ใช่ครับ
พอหลังจาก2-3 ปีมาแกใช้แมกมาลาวาแล้ว
แกใช้มากๆลาวามาดีทุกปีเลยนะ
เออ
ใช่ฮะ
ดีทุกปีได้ผลผลิตทุกปี
ใช่ครับ
แล้วก็ผลผลิตเพิ่มทุกปี
ใช่ครับ
ก็เลยตามแกหน่อย <laughs> เขาเรียกว่า ตามคนสำเร็จทำอะไรมันก็ต้องได้ตามนั้น
ใช่นะครับ
ดีกว่าไปลองผิดลองถูก
ใช่ครับ
เพราะเราเห็นกับตาแล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ